สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่อง YouTube นะครับผมหมอลำน้อย Official นะครับผมหรือว่า ช่องของผมครับผมสายฟ้าศิลาศิลป์นะครับผม เมื่อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับผมมากินส้มครับพี่น้องมากินส้มกินแซ่บมื้อนี้ขออนุญาตถอดเสียนะครับพี่น้อง ฮ้อนครับ
ของสวรรค์
ฮ้อนครับฮ้อนแน่แท้เนาะ <laughs> มาลองเพลงกัน ครับผมมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับไปกิน ส้มบักม่วงนะครับผมกินไปแล้วล่ะกินไปแล้ว กินไปแล้วหน่อยนึง
บอกคำอำคาดอกมันฟ้าตากลม
อันนี้ สิกินอ่างพี่น้องนะครับ
ดังงามเล่น
สิกินอ่างนะครับผม ส้ม ส้มครับพี่น้อง ส้มหลาย อากาศก็ร้อนร้อนครับผม อากาศก็ร้อนแต่ว่าอยากกินแนวส้มๆนะครับ มันก็สวงเด้พี่น้องสวง มาเด้อครับมากินน้ำกัน ฝีมือพระเอกเมฆนะครับ บ่ค่อยแซ่บดอกพี่น้อง พอกินได้ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศหลังร้านของเราเองนะครับผมว่าไม่หลังหน้าร้านของเราเองนะครับผม ร้าน ชุดเซาสองพี่น้องครับผมมีทั้งชุดนางรำแล้วก็ ชุดแดนเซอร์ครับผม ธุรกิจพระเอกเมฆครับผม แซ่บครับแต่ว่า อยากสิเผ็ดหน่อยจักหน่อย นะครับ ส้มแบบตาแตกพี่น้อง ส้มหลาย เบิ่งให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ เบิ่งเบิ่งเบิ่งยังอัน ถ้วยมัน <coughs> ช่วงนี้ไปไสบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้ โควิดนะครับ เราต้องดูแลตัวเองนะครับ เราต้อง หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่ร้านนะครับห้ามออกไปข้างนอกด้วยพี่น้องเลือกออกไปก็แบบว่าใส่แมสนะครับผมกลับมากอะ ล้างเจลนะครับผมล้างเจลล้างมือเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของเฮาแล้วก็ สังคมนะครับผมเพื่อสิได้ ทุกคนสิได้ ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ สองสามรอบละ ลำบากหลายครับพี่น้อง ยุ่งยาก เห็นใจกันสุผู้สุคนครับผม บ่ได้ เฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่แรกนะครับผม ลืมลืมว่าสิอัดคลิป บ่ได้อัดคลิปโดนเติบครับผมหน้าตาก็สิเปลี่ยนไปแน่นะครับผมก็สิเต็มขึ้นนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้อัดนานนะครับ เผ็ด เผ็ดมาก บ่มีน้ำเก็บมีน้ำกิน
สวรรค์
อืม สวรรค์พะนะ กำลังอัดคลิปลงช่อง YouTube ที่ดังที่สุดในประเทศไทย คนเบิ่งสามร้อยกว่า มาติดตาม ติดตามให้มันฮอดพันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ได้สามร้อยแล้ว สามร้อยผมก็เฮ็ดหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มันไหมครับพี่น้องเพราะว่า เอออันฝากนะครับผมฝากไปติดตามช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับผม ของผมเนาะ ช่อง พาเพลิน Official นะครับผมกสิทายเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับผมของหมอลำ หลายๆคณะนะครับผมว่าจะเป็น ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผม ส่วนช่องนี้ก็สิเฮ็ดแบบกินซ้ำมาปีแล้วพี่น้อง คิดอยากเฮ็ดตอนไหนก็เฮ็ดช่องนี้นะครับผมแต่ว่า ช่องนั้นก็สิเป็นแบบว่า มีคลิปให้ พี่น้องนะครับผมได้เบิ่งตลอดนะครับผมกะ มีคลิปให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมมีทุกวันนะครับทุกวัน ซอยเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อให้ได้รายได้นำเขาเนี่ย เฮ็ดคลิปจนท้อใจเบิดล่ะ บางคลิปผมก็ดูสองแสนสามแสนแล้วนะครับ บางคลิปก็สองสามพันนะครับบางคลิปก็สองสามร้อยนะ เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอ่ะ <coughs> แซ่บนะครับผม แซ่บคักแซ่บแน่ ฮ้อนฮ้อน อันนี้ขอบขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณหมอนะครับ คุณหมออ่าอยู่ที่ส่งเปลือยนะครับผมโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับผมที่ เพิ่นให้บักม่วงมานะครับผม ก็สิหวานแหน่บ่หวานแหน่ครับผมก็แซ่บของเพิ่นอยู่นะครับ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับผม ฮ้อนขออนุญาตถอดเสียนะครับผมอาจจะบ่สุภาพจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้เผ็ด เผ็ดหลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผม ลาพี่น้องไป ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับผมต่อไป คลิปต่อไปเราสิพ้อกันอีกครับผมสิ พยายามเฮ็ดลงเรื่อยๆพี่น้องได้เบิ่งการเคลื่อนไหวแล้วก็ อ่าติดตามผมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ